สวัสดีค่ะสำหรับงานโรงเรียนและสถานศึกษานะคะ วันนี้จะมาเสนอสินค้านะคะ ที่ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการใช้พื้นที่ค่ะ เพิ่มความสะดวกสบายนะคะ ของผู้ที่อยู่ในพื้นที่ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนค่ะ ประหยัดบุคลากรค่ะ โดยการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะคะ เริ่มตั้งแต่ทางเข้าเลยค่ะ เราขับรถเข้ามาในสถานศึกษานะคะรปภนะคะที่อยู่ที่ป้อมนะคะ สามารถติดต่อสื่อสารพูดคุยกับเรานะคะ ผ่านในตัวของ Windows Intercom ได้ค่ะ ไม่ต้องตะโกนนะคะ เราอยู่ในรถเราก็ได้ยินค่ะ จะมีตัว speaker นะคะที่อยู่หน้าป้อมรปภค่ะ และจะมีตัวไมโครโฟนนะคะ ที่อยู่ในป้อมรปภค่ะ ต่อมานะคะในพื้นที่ส่วนกลางของบริเวณและสถานศึกษานะคะ สามารถลดจำนวนรปภนะคะ และเจ้าหน้าที่ดูแลนะคะ ด้วยการติดตัว IP Emergency Bell ได้ค่ะ เมื่อมีเหตุฉุกเฉินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำสนามกีฬานะคะ สามารถกด เพื่อขอความช่วยเหลือได้ค่ะ เมื่อกดกิ่งนะคะ ภาพของกริ่งที่เป็นจุดขอความช่วยเหลือค่ะ จะปรากฏอยู่ที่แผนที่นะคะ เจ้าหน้าที่สามารถรับสายนะคะ พูดคุยนะคะ และเข้าไปช่วยเหลือได้ทันท่วงทีค่ะ ต่อมานะคะในพื้นที่ในส่วนของห้องน้ำนะคะ สามารถติดระบบ Emergency Call ได้ค่ะ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ เราสามารถกดขอความช่วยเหลือได้ค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของ Back Office นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเงินบัญชีหรือ HR นะคะ เราสามารถใช้สินค้าของ KOCOM นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Digital Door Lock นะคะ ล็อกที่หน้าห้องนะคะ ตัว video door phone หรือ intercom นะคะ ติดไว้ที่ด้านหน้านะคะ เมื่อมีคนมาติดต่อธุระนะคะ เราสามารถพูดคุยสอบถามธุระผ่านตัว intercom หรือ video door phone ได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะสินค้าของ KOCOM นะคะ มีหลากหลายนะคะ ตอบโจทย์ในทุกพื้นที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Back Office นะคะ ห้องน้ำนะคะ พื้นที่ส่วนกลางของโรงเรียนนะคะ แล้วก็ทางเข้าของโรงเรียนค่ะ ถ้าสนใจสินค้านะคะ สามารถติดต่อได้ที่ด้านล่างนี้เลยค่ะ